จ้างไป
แล้วฮาไปเยียะอะหยัง
เปิ้นก็จะหื้อลุงชัยเอาเขี้ยวหน้าเข้าเกาะ เข้าเกาะบอกไฟ เปิ้นก็ขึ้นมาตวยบอกไฟนะก่ะ ต๋อนลงเปิ้นมีร่มหื้อลุงชัยลอ อ๋อ ลุงชัยเยียะหยังครับ
หดน้ำผัก ก๋านงานคิงอะหาใก้ เนี่ยเลยมาปลูกผักเนี่ย
อ๋อ ปลูกผักเอาเนาะ
เออ
บ่ค่อยเยียะก๋านเยียะงาน
เออ เนี่ย ปลูกผักเนี่ย
ก๋านงานเปิ้นจ้างบ่เยียะเนาะ
มาเนี่ย ปลูกผักแน่นอน
เออ เนี่ย ผมจะอู้ธุระตวย ลุงชัย ว่าใด ปอมีเวลาก่อครับ
ว่าใด
จะอู้ธุระตวยครับ
ก็ว่าใด
อ๋อ ผมจะอู้ธุระนะครับ
ก็อู้ธุระนี่ หื้อเอาน้ำหดหน้าอีกแล้ว อู้มาแล้ว ธุระอะหยัง
อ๋อ ผมจะอู้เรื่องก๋านเรื่องงานนะก่า
อู้มา
จะอู้เรื่องก๋านเรื่องงานว่าลุงชัยบ่าเดี่ยวเยียะหยังเถิงบ่ฮับก๋านฮับงาน
โอ้ งานแต่ละคิงอะ ฮับแต่เดียวหาเยียะบ่ได้ หามันเยียะ ปลูกผักได้หาสบายใจ๋
เอาอย่างนี้ อันนี้เป๋นงานง่าย
เออ
ลุงชัยฟังก่อนก่ะ ฟังหดเตื้อ ฟังผมก่อนได้ก่อครับ
ก็อู้มาเลยบ่า อู้มา
เดี๋ยวก่อนก่ะ ลุงชัยก็ถอยไปออกห่างๆ หน่อย มากำละกุยใส่ผมได้หยังก่อ
ก็คิงอู้กำ อู้กำ คิงยังมาอู้มา ไอ้เสมเอ้ย
ก็เข้าใจ๋
เป๋นลูกฮานะ หื้อตี๋นหวดแล้วต๋ายกำตี๋นนะ
เออ ไปว่าอั้นก่ะ ไปอู้อั้นก่ะ
เออ
ผมมานี่ผมมาเซาะหาลุงชัยลอ
เซาะหยัง
จะมาอู้เรื่องก๋านเรื่องงานนะก่ะ จะมาอู้เรื่องก๋านเรื่องงานกับลุงชัยนะก่ะ ว่าบ่าเดี่ยวเนี่ย ลุงชัย ต่างจังหวัดนี่ลุงชัยฮับงานก่อครับ สมมุติว่าอย่างก๋ำแพงเพชรนี่ ลุงชัยฮับก่อครับ
นี่หยัง
เออ ถามก่อนก่ะ
ก็นี่หยังอะ ทหารฮับได้ฮะก็ฮับ
เออ ก็งานเนี่ยก่ะครับ
ก็งานอะหยัง
เรื่องงานเนี่ยก่ะ
เออ งานอะหยัง
เออ
ได้หื้อเอาน้ำหดคิงอะ งานอะหยังอู้มา
อู้ก่อนเนาะ
เออ
จะฮับบ่ฮับว่ากั๋นแหมเรื่อง
เออ
ก็บ่าเดี่ยวเนี่ย เสี่ยมาศอยู่ก๋ำแพงเพชร
หยัง
เปิ้นมีงานประเพณีแข่งบอกไฟเนี่ย ฮู้จักบอกไฟก่อ
เออ
เออ บอกไฟบ้านเฮาตี้ฮ้องเป๋นบอกไฟหมื่น บอกไฟล้าน ตี้เปิ้นจุดกั๋น
เออ
แถวว่าสันก๋ำแปงตี้เปิ้นแข่งขันกั๋นน่ะ เออ แต่อันนี้ก็คือเปิ้นจัดกั๋นตี้จังหวัดก๋ำแพงเพชร
เออ
แล้วเสี่ยมาศเนี่ย เปิ้นได้ติดต่อผมเข้ามา ว่าขอไปจ้วยกำ เปิ้นก็จะหื้อค่าใจ๊จ่ายอยู่ประมาณ 10,000 แล้วก็ออกค่ารถตู้นั่งไปแหมต่างหาก เนี่ย แล้วผมมาถามลุงชัยเนี่ย ผมมีความผิดกา ผมถามก่อน เอา เอา
เอา แล้วฮาไปเยียะหยัง ฮาไปผ่อบั้งไฟอะ ได้ก่ะ
แล้วเอาก่อ 10,000 บาทเนี่ย
หื้อฮาไปเยียะอะหยัง ถ้าหื้อฮาไปผ่อ
อ้าว
ฮาโอเค
โอ้ ก็คนผ่อเปิ้นก็มีเต็มหั้นหมดแล้ว จะจ้าง
แล้วฮาไปเยียะอะหยัง
จ้างไปผ่อ
ฮาไปเยียะอะหยัง
ฟังก่อนก่ะ ฟังก่อนก่ะ ว่าถ้าเฮาจ้างไปผ่อนี่มันบ่ใจ้เรื่องก้า ถ้าสมมุติว่าจ้างไป
แล้วฮาไปเยียะอะหยัง
เปิ้นก็จะหื้อลุงชัยเอาเขี้ยวหน้าเข้าเกาะ เข้าเกาะบอกไฟ เปิ้นก็ขึ้นไปตวยบอกไฟนะก่ะ ต๋อนลงเปิ้นมีร่มหื้อลุงชัยลอ เอ้า
ร่มกะ
เอ้า
ฮาก็ระเบิดกับบั้งไฟ
บ่มีระเบิด บ่มีระเบิด
โอ้ ปอ ไอ้เสม ฮาใค่กิ๋นต๋าย คิงฮับงานแต่ละอย่าง ฮาเยียะบ่ได้ คิงเยียะคนเดียวเต๊อะ
หันละ
เออ
เอ็นเนาะ
มาเอ็น
เอ้า แล้วยังบ่เอ็นไปแล้วถึงมาเยียะ
มาเยียะ
งานง่ายๆ เอาเขี้ยวเข้าเกาะ บ่ใจ้ได้ออกแฮงออกหยังสักอย่างอะ
แล้วมัน ฮาก็ขึ้นฮาไประเบิดกับบอกไฟ
บ่ระเบิด ลง ต๋อนลงลุงชัยก็เอาหัวลงเอาก่ะ
เออ ฮาก็ต๋ายก็ว่า
ฮะ
ฮามาอู้คิงอะไอ้เสม ฮาใค่กิ๋นต๋ายกับคิงอะ
ฮะ บ่เอาแหมละ โอ้ แล้วบ่หดน้ำผักละ
บ่หดละ
ฮะ
ฮาเสียอารมณ์
เสียอารมณ์แหมละ เออ ก้ายเด้อ อ้อ หดแตนลุงคิงเหียบ่า
เออ ต๋าย